มิงกะลาบาเนเกาหลาซึ่งเป็นคำทักทายของชาวเมียนมาที่แปลว่าสวัสดีสบายดีไหมนั่นเองค่ะอาเซียนนิวส์นี้ก็ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ ไปเริ่มกันที่สิงคโปร์ที่ยังมีการหาเสียงเลือกตั้งทั่วไปกันอย่างคึกคัก นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงได้นำสมาชิกพรรคกิจประชาชนหรือ PAP ออกหาเสียงเลือกตั้งตามพื้นที่ต่างๆของสิงคโปร์เพื่อชิงชัยการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นในวันที่ 11 กันยายนนี้ซึ่งเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 89 ที่นั่งโดยพรรค PAP คาดหวังที่จะครองเสียงข้างมากเพื่อให้นโยบายการบริหารประเทศต่างๆที่คั่งค้างดำเนินไปสู่เป้าหมายนับเป็นการเลือกตั้งที่มีขึ้นก่อนกำหนดถึง 1 ปีและหลายฝ่ายต่างก็คาดหมายว่าพรรค PAP จะได้รับชัยชนะและครองเสียงข้างมากได้เช่นเดิมเนื่องจากปัจจัยหนึ่งที่พรรคคนงานซึ่งเป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้านที่สำคัญประกาศลงชิงชัยเพียง 28 ที่นั่งเท่านั้น ไปต่อกันที่อินโดนีเซียนะคะที่นั่นพยายามที่จะแก้ปัญหาสังคมที่เกิดจากการกระทำที่ไม่เหมาะสมของกลุ่มวัยรุ่นล่าสุดมีเจ้าหน้าที่ระดับท้องถิ่นที่พิจารณาจะประกาศใช้กฎหมายห้ามวัยรุ่นนัดพบกันยามดึก อำเภอปุวกาตาจังหวัดชวาตะวันตกของอินโดนีเซียออกกฎใหม่ที่ห้ามวัยรุ่นในอำเภอนัดพบกันในเวลาหลัง 21 นาฬิกาโดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้เพื่อเป็นการแก้ปัญหาสังคมที่เกิดจากการกระทำที่ไม่เหมาะสมของวัยรุ่นและเพื่อให้กฎดังกล่าวได้รับการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดก็จะมีการวางกำลังเจ้าหน้าที่เดินตรวจตราตามที่ต่างๆและสอดส่องด้วยกล้องวงจรปิดและหากพบว่าวัยรุ่นคนใดยังฝ่าฝืนก็จะถูกสภาประจำหมู่บ้านเรียกตัวมาให้คำแนะนำและถ้าพบว่าละเมิดกฎเกินกว่า 3 ครั้งสภาหมู่บ้านก็จะเรียกผู้ปกครองมาพบและอาจจะจับคู่ให้วัยรุ่นคู่นั้นแต่งงานกันสำหรับกฎเข้มงวดดังกล่าวจะมีผลสำหรับวัยรุ่นที่มีอายุต่ำกว่า 17 ปีโดยทางอำเภอหวังว่าจะทำให้สังคมดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและดำรงอยู่ในศีลธรรมอันดีได้ ส่งท้ายอาเซียนนิวส์นี้กันที่กัมพูชานะคะที่นั่นมีการส่งออกข้าวได้เพิ่มมากขึ้นถึง46%ในช่วง 8 เดือนที่ผ่านมา กระทรวงพาณิชย์ของกัมพูชาระบุว่าในช่วง 8 เดือนแรกของปีนี้ประเทศสามารถส่งออกข้าวได้มากกว่า 342,000 ตันเพิ่มขึ้นถึง46%เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันเมื่อปีที่แล้วที่ส่งออกได้กว่า 233,000 ตันโดยปริมาณการส่งออกถือว่าสูงเกือบเท่าของการส่งออกเมื่อปีที่แล้วตลอดทั้งปีส่วนประเทศที่เป็นตลาดรับซื้อหลักได้แก่จีนฝรั่งเศสและโปแลนด์โดยจีนรับซื้อมากที่สุดที่ 74,000 ตันกัมพูชาผลิตข้าวได้ปีละกว่า 9 ล้านตันและได้ตั้งเป้าการส่งออกสำหรับปีนี้ไว้ที่ 1 ล้านตันซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็ยอมรับว่าจนถึงเวลานี้ยังเป็นการยากที่จะทำให้ยอดส่งออกเป็นไปได้ตามเป้าซึ่งก็เป็นเพราะกัมพูชายังขาดแคลนเงินทุนและความสามารถในการผลิตเพื่อการส่งออกนั่นเองค่ะ หมดเวลาของอาเซียนนิวส์ในวันนี้แล้วนะคะต้องกล่าวคำว่าอาติตุ้ยที่แปลว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ดิฉันอภิรมย์ ปิตสันต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ